อายุย่างเข้าเลข4เนี่ยแหละค่ะคำว่าวัยทองเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่บนหัวเนี่ยเยอะมากๆ
บอกแค่2อาการเขาก็บอกว่าก้อยต้องเป็นวัยทองแน่เลย
ปวดหัวไมเกรนนะคะแล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัวปวดตามข้อต่อต่างๆปวดกระดูก
คันน้องสาวจนถึงช่องคลอดแห้งมาก
กังวลมากคือมีกลิ่นแล้วไม่หาย
คือวัยเราเนี่ยนะคะยิ่งอายุมากเนี่ยแล้วถ้าเราจะทานอะไรสักอย่างเนี่ยต้องว่าเราต้องศึกษาดูให้ดีๆอย่างจริงจังเลยนะ
พอเริ่ม 40 เนี่ยนะคะตุ๋ยขาผิวพรรณก็เริ่มไม่ค่อยเปล่งปลั่งไม่ค่อยมีน้ำมีนวลใบหน้าก็จะเริ่มแบบว่ามีริ้วรอย
จะปวดหัวไมเกรนนะคะแล้วก็ปวดตามเนื้อตามตัวปวดตามข้อต่อต่างๆปวดกระดูกนะคะแล้วก็กลางคืนเนี่ยจะนอนไม่หลับเลยเวลามีประจำเดือนเนี่ยก็จะปวดท้องมากๆนะคะและประจำเดือนก็จะมากระปิดกระปอยแล้วมาไม่ตรงเวลาไม่สม่ำเสมอ
มีกลิ่นที่จุดซ่อนเร้นมากจากที่ไม่เคยเป็นมาก่อนมันขาดความมั่นใจ
คันน้องสาวจนถึงช่องคลอดแห้งมาก
พอศึกษาเข้าไปก็ได้แบบเริ่มเห็นข้อมูลของมันน่าจะเป็นอาการเกี่ยวกับเราน่าจะเข้าสู่วัยทองนะคะหรือเมนโทพอส
เมื่อฮอร์โมนมันปรับเปลี่ยนหรือว่ามันสวิงเนี่ยเราก็จะต้องทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าทานสารบำรุงที่คงที่มากยิ่งขึ้น Estella M4X เนี่ยนะคะ
ตัวนี้ก็มีรางวัลการันตีจากหลายๆประเทศ
เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับรางวัลจากเจนีวาด้วย ซึ่งมันทำให้พี่ออนเนี่ยมั่นใจมากยิ่งขึ้นคือทานต่อเนื่องเลยนะ 1-2 แคปซูลก่อนนอน แล้วมันเป็น softgel ทานง่าย
Estella Pro เนี่ยเขาไปปรับสมดุลภายในร่างกายเราอะจากที่เราเคยนอนหลับพักผ่อนไม่ได้เลยเนี่ยมันก็เริ่มมีการนอนหลับพักผ่อนดีขึ้น
อาการช่องคลอดแห้งเนี่ยมันดีขึ้นตัวนี้นึ่งมองว่าการทานต่อเนื่องเนี่ยก็ดีมากทำให้นึ่งนอนหลับได้เต็มที่
กลิ่นที่จุดซ่อนเร้นก็หายเลยพี่ดีใจมากส่วนเรื่องคันตามผิวหนังนะคะแทบจะไม่เป็นแล้วอะค่ะตอนนี้
สุขภาพจิตเราดีมากชีวิตคู่ก็ดีด้วยตอนนี้ทานต่อเนื่องมาเกือบ3 ปีแล้วปัจจุบันนี้ลูกก็ยังตรวจสุขภาพอยู่ค่าตับค่าไตอะไรปกติดีทุกอย่างเลยตอนนี้40 บวกไม่สะดวกเป็นวัยทองแล้วนะคะ
พอชีวิตเรากลับมา happy ปัญหาต่างๆที่เรามีสะสมมันหายไปปั๊บเนี่ยเราเหมือนกลับมามีชีวิตที่มันโอเคอีกครั้งมีความสุขใช่แล้วทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
Estella Pro M4X เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เข้าใจผู้หญิงมากกว่าที่คุณเข้าใจ